หมดความหวังที่จะเห็นลมหายใจ แต่ก็ทำไม่หยุดยืนก็ดูเดินก็ดูนั่งก็ดูนอนก็ดูทำมาก็ดูลมหายใจไปดูไปดูมา มีอยู่วันหนึ่งฝนตก เบาๆลงไปเดินจงกรมข้างล่างไม่ได้ดินมันแฉะไฟฟ้าไม่มีสมัยก่อนป่ามดงกุฏิห้องเดียว จุดเทียนไว้ก็เดินจงกรมเดินไป เดินมา เดินก็ไม่ได้เดินอะไรหรอกเดินดูลมหายใจนี่แหละเรามันโง่เอาดูอย่างอื่นมันไม่ทัน ดูการเคลื่อนการไหวดูการยกการเหยียบการก้าวโง่สติปัญญามันทึบ เอาอันเดียวนี่เลยว่าจับหยัดไปหูดังนี่ว่าซั่น เดินมีสติดูลมหายใจเข้าออกเข้าออกไป ไปถึงหัวสุดของจงกรม กำลังจะเวียนกลับกำลังจะเลี้ยวกลับ เห็นลมไหลออกจมูก ไหล ขาออกไปเหมือนสูบบุหรี่ เขาสูบยาออกดังตรวจโตไม่ได้สูบยามันหยังบ้านนี่ไหลออกดัง ขาวจันพานจันพานจันพานเนี่ย พอเห็นอันนี้ปั๊บ มันอ่อนหมดเลยตัวเนี่ย เหมือนกับไม่มีกระดูก เหมือนกับผักเขียวๆแล้วเอาเอาเอาน้ำร้อนไปลวก ยุบลงเลยอยู่ อ่อนยั่วลงบัดโต นั่งลงกับหม่องเลยบัด เห็นลมเนี่ยมันไหล ออกไปแล้วมันไหลเข้ามาแน่นเต็มรูจมูก ไหลไปไหลมาไหลไปมาขาวหมดทั้งตัวเลยเป็นควัน เป็นควันกลุ่มหุ้งเป็นใยเหมือน เหมือนตัวมอนตัวไหมนี่ มันมีอย่างไรนั่งอิงติ้งไปเนี่ยมีแต่ลมหุ่มขาวจนพาน เพ่งจิตแปลกๆน่า โอ้ยจะเป็นเสื้อคนหลายขนาดนี้ ทำไมเพิ่นมาแขกมากองจักสามเธอจักเสื้อข่อยเด้อก็บอกต้องเสื้อ นั่งคุกเข่าดีๆก็กราบไปหาหลวงปู่ กราบมาไปเพิ่นนอนกะยาเพิ่นนั่งก็ตามเพิ่นนั่งทายอยู่ในส้วมก็ตามบาดนี่ กราบครูบาอาจารย์ขนลุกขนพองจะมันแมนก้มเพิ่น ท่านทั้งหลายก็เหมือนกันถ้าผู้ใดเห็นจริงๆอาจจะหลงกราบอาจารย์สมภพมากับลมกับแรงก็ได้ เดี๋ยวนี้บ่เชื่อเดี๋ยวนี้ เชื่ออยู่มันหากบ่เชื่อมันเห็น เชื่อครึ่งหนึ่ง บ่เชื่ออีกครึ่งหนึ่ง ถ้ามันเห็นจริงๆแล้วก็ เชื่อละเข้ากระดูกดำ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราเห็นสิ่งเหล่านี้แล้วสติสัมปชัญญะมันสามัคคีกันไปหมดเลยกินก็พอดีนอนก็พอดีลุกก็พอดีนั่งก็พอดีเออมันนุ่มนวลไปหมดสบายไป อ้าว นี่คือหนึ่ง ท่านทั้งหลายก็เหมือนกัน อานาปานสตินี่มันเป็นได้ทุกอย่างทั้งสมถะทั้งวิปัสสนา ทีนี้ ในบทที่เราสวดเมื่อกี้นี้พระพุทธเจ้าท่านจัดเป็นระบบ เป็น process เป็นกรรมวิธี เริ่มตั้งแต่นั่งเลย นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงนี่ท่านสอนละเอียดนะ แท้เขาก็นั่งหลังก็กงจงอยู่พระปานอูฐกลางทะเลทรายบัดนี่ แล้วบางผู้ใดว่าสันปานขั้นแหวคงโย คงจงซื่อๆบ่คัก หลังเถื่อคือบังม่วงล้นขวนนี่พลลังคนเฮิบลงจังซี่ก็มี เพิ่นบอกให้พ่อปานว่าเพิ่นบอกให้พากันนั่งกุงตุงเด้อเพิ่นบ่ได้ว่าจังซั่นเด้ออุชุงกายังไปว่าตั้งกายตรงๆ เจ้าของมาว่ากุงตุงกายังซั่นบอก แปลเอาเองแต่ว่าเฮ็ดกายตุงตุงจังซี่บอก ท่านบอกให้นั่งตัวตรงๆอุชุงกายังปณิธายะ ตั้งกายตรงนี้มันไม่ง่วงนอน มันจะตื่นมันจะมีสติง่าย หายใจไม่เต็มท้องก็รู้สึกทั้งตัว มันกระเทือนหมด อันจังสีบ่หงเมื่อที่ได้นี่หันใจมันไหลไปบ่อื่นบ่นั่นสิไหลบาดนี่ มันก็แห้งคักแล้วลงก้นหันใจทั้งแอวเลยบาดนี้โย หายใจเข้ามันยืดขึ้นหายใจออกมันโยก หันหน้าตอดเงาใส่กันมาแม่มาแม่อยู่เขาปานนัดกันมาตอดเงาใส่กันเว้ย ตีละครั้งตีหนึ่งตีสองสามก็บอกเอิ้นให้ลูกปุ๊กให้ใหญ่บนนอนใหม่เอาหลด เอาเขาครับงอก งอกกันสิยังบ่พอนี่นี่งอกกันหมดเลย รู้ไหมว่าทำไมมันต้องเป็นอย่างนั้น ถ้ามีสติอยู่ในลมหายใจให้ละเอียดดีๆจะรู้ทันทีเลยว่าหลับนี่มันหลุดออกไปตรงไหน ไอ้ที่ อย่างนี้แสดงว่าสติขาดในขณะหายใจออก เรามีสติอยู่ในลมหายใจเวลามันออกสติขาดสันตติที่มันเสืบต่อเมื่อ ตรงที่ บานี่มันมันมันขาดสติขาดตอนเมื่อขาเข้าหายใจเข้าก็มีสติอยู่ตอนแรกๆเมื่อหอดบนกลางในที่มันสติเหีย งอกกันตอนบาดนี่ บางครั้งมันต้องสิละเอียด คนลังคนบ่ไปคนได้บาดนี่ ทั้งหน้าก็บ่ไปทั้งหลังบ่ไปแงกมาทางข้างไปบาดนี้เพิ่นน่ะ อันนี้แสดงว่าหายใจเข้าออกสุดพอดี ยังไม่เข้ายังไม่ออกอยู่กลางๆง่อยมาทางข้างไปบัดนี้เพิ่นน่ะ เข้าเบิ่งให้ละเอียดแต่ถ้ามีสติจ้องตัวตรงๆอย่างนี้ดูดีๆจ้างก็ไม่หลับ ถ้าหลับปับ ล็อกกันเลยเป๊ะ พอจะหลับขาออกมันจะล็อกของมันอย่างนี้เลย ตื่นขึ้นอีกสิบเท่า ถ้ามันจะขึ้นทั้งมันก็อยู่อย่างสี่หลอด โม่แสงสอนขักแน่ปันเนี่ยบ่ รู้สึกมาให้กันหัดหอนหันใจไว้บาดนี่ ก็โพดเด้อไว้เนาะ อันนั้นนั่งย่อไปมาผู้ลังคนหนาว่าสวบเมาอยู่คือมาว่ากำเนี่ย มันมีหยังให้กินอยู่ทั้งหมดยังสวบ ตบกันแบบ มา เราไม่มีสติดูให้ละเอียด ถ้าดูดีๆเห็นชัดๆเลยว่าเวลามันหลับขาเข้า หายใจเข้าแล้วขาดปั๊บขึ้นผลเพื่อนนั้น ทีนี้ถ้าเรามีสติดูให้ละเอียดบางทีมันกระตุก มันกระตุกนั้นคือมันหลุด สติมันอ่อนล้าลงสติมุทัสสะหลุดขาดบางทีอยู่ดีมือกระตุกนั่นแสดงว่ามันขาดความรู้นั่นมันขาดการต่อกันอย่างทีทีสันติมัน เพราะนั้นเราดูลมหายใจเข้าออกเราจะเห็นเนื้อเต้นเอ็นกระตุก มือกระตุกเส้นกระตุกบางทีคอกระตุกบางคนปากกระตุก ขาบก็มีแขวกับขาบงำเขา เนี่ย เบิ่งให้มันเป็นได้ มันมีเททางมันอยู่ไหมเพิ่นยังพามาเห็น ว่าตั้งกายตรงดำลงสติมั่น โสสโตวะอัสสติ หายใจเข้าหายใจออกมีสติอยู่นั้นเทียว คำว่านั้นเทียวก็แปลว่านั้นทีเดียว มีสติอยู่เฉพาะหน้าตัวนี้ก็สำคัญอีก ถ้าผู้ใดมีสติอยู่ส่วนบนเฉพาะหน้าสร้างความรู้สึกเฉพาะลมหายใจที่มันกระทบในจมูกที่ไหนก็ได้ ตั้งใจดูให้มันดีๆ ถ้าเห็นมันสัมผัสมันเข้ามันออกตรงไหนแล้วหล่อหลอม เขาเรียกว่า focus focusing of the mind คือเขาถ่ายรูปในหน้าเขาหมุนให้มันพอดีพอดี เล็งสติเหมือนเราจะยิงนก ให้มันตรงๆเล็งเข้าตรงไหนที่มันกระทบ จ้องดู ถ้ามันจับจุดได้มันจะเริ่มขยายตื่นขึ้นตื่นขึ้นหัวจะแน่นเหมือนเป่าลมเข้าไป ในที่สุดถ้าเราดูอย่างนี้ก็จะเห็นว่าหายใจยาว โดยธรรมชาติไม่ค่อยสม่ำเสมอ หายใจสั้นก็รู้ นานๆเข้าเมื่อมันมีความรู้สึกมากๆมันแน่นในหัวนี่ แน่นไปตามตัว ทีนี้เราจะเห็นคำว่าสัพพกายปฏิสังเวที รู้พร้อมเฉพาะกายทั้งปวง คำว่ากายนั้นมันมีความหมายสองชั้น กายในกายกายนอกกาย อัจฉตัง พหิทัง กายเยกายานุปัสสีเห็นกายในกายภายในเห็นกายในกายภายนอก ลมนี่ก็เป็นกาย ฟังให้ดีนะ ลมที่หายใจเข้ามานี่ก็กายภายใน ออกไปก็เป็นกายภายนอกตัวนี้เป็นกายที่ยืนอยู่ กายัญญตลาหังภิกขเวเอตังวัฏามิอัสสาสัพพสาสัง ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าลมหายใจเข้าใจออกนี้แหละคือกายอันหนึ่งในกายทั้งหลาย การดูลมให้ละเอียดตั้งดูให้ละเอียดแล้วจะรู้สึกว่าทั่วทั้งตัว หายใจเบาๆกระทบกระเทือนหมดทั้งตัว ถ้ายิ่งมีสติมากสัมปชัญญะมากสมาธิคุมกันอยู่นี่ กระพริบตาทีเดียวนี่กระเทือนหมดทั้งตัว นี่จะจะรู้จักคำว่าสัพพกายะปฏิสังเวที หายใจเข้าจะเห็นลมมันไป ตามเนื้อตามตัว ถ้าผู้ใดอยากจะเป็นนักเลงสมาธิก็เริ่มหายใจยาวๆให้เส้นเลือดมันโปร่ง หายใจเข้ายาวๆแล้วหยุดดัน เบ่ง ถ้าเกิดเป็นโรคความดันสูง สร้างความรู้สึกลมหายใจเข้าออกและสร้างความรู้สึกลมข้างล่างทาง สะดือทางท้องน้อย หายใจเข้าไปแล้วก็หยุดเพ่งลงข้างล่าง เบาๆความดันที่เคยสูงเนี่ยมันจะค่อยลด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 ลง ถ้าเป็นโรคความดันต่ำเป็นลมสวิงสวอย หายใจเข้ายาวๆแล้วก็หยุดหยุดแล้วก็ดันเพ่งขึ้นข้างบนดัน ตอนที่อยากให้มันออกหายใจเข้าอีกทีหนึ่งนิดหนึ่งแล้วก็ปล่อยออกเบาๆว่า ร้อนสบาย ถ้าทำได้อย่างนี้บ่อยๆทำไปทำมาจะรู้จักว่าหวัดนี่มันจะเป็นได้ไม่เกิน สองสาม นาที ทำให้มันตาย บ่บาปดอกเห็นให้หวัดตายขนาด บ่ต้องปานาติปาตาเวรมณีดอก หวัดนี้มันมีตัวอยู่นะ ตัวเยิ้มตัว จุลินทรีย์ต่างๆมันมากับความร้อนความหนาวของอากาศ เข้ามาสู่ตัวเรามาเข้าอยู่ตรงนี้ ถ้ามันมากับความร้อนเราเพ่งละเอียดเย็นจนตัวเย็น ลมหายใจละเอียดเข้าจนไม่มีลม เฉยไม่มีลมหายใจเลยสร้างความรู้สึกอยู่เฉยๆลมไม่มี หวัดตาย ถ้าเป็นหวัดมากับความร้อนตาย ถ้าทำละเอียดเข้านี่เย็นทั้งตัวในหัวเหมือนเอาน้ำแข็งมาฝังไว้ในขมอง หวัดตาย คางสั่นงับ ถ้าหน้าหนาวเพ่งมาใกล้ๆหายใจหยาบๆเพ่งกันมาแล้วหยุดเพ่งเข้าข้างในเพ่งออกข้างนอกเพ่งไปมาอุ่นมาตั้งแต่ในท้อง อุ่นมาทั้งตัวเลยตายอีกหวัด บ่ซื้อพระบาทนะยาแก้หวัดนะ ซื้อกินกับเมื่อยซื่อๆเฮ็ดให้อย่างนอนสับ ปรับลมหายใจให้ดีๆฆ่าจุลินทรีย์ฆ่าเยิมต่างๆทำให้มันร้อนก็เป็นทำให้มันเย็นก็ได้ ต่อมาก็ทำให้มันระงับ เมื่อตั้งกายตรงดูที่มันสัมผัส ทั่วแล้วมันจะละเอียดตื่นตัวแล้วก็ค่อยๆผ่อนดู มันเฉยๆลมก็จะระงับลงระงับลงแล้วก็ไม่มีลมหายใจ ลมหายใจไม่มีบางทีจิตนี่มันจะวูบ ตัดผวังเข้าไปข้างในแล้วก็เป็นเด่นอยู่ภายใน เอกาทิภาวาคโตไม่เกาะเกี่ยวกับส่วนประกอบของภาวะใดๆเรียกว่าตัดภวังค์ มาถึงตรงนี้เฉยกายลำงับแล้วปวดแข้งปวดขาก็ไม่มี มีแต่ความอิ่มความเต็มอยู่ในใจสบาย อยากบวชได้บัดนี่คันเป็นโยม อยากบวชได้ คันแม่นพระกัน อยากไปหาตั้งวัดใหม่ในป่าคักๆได้ไปคุณได้บัดนี่เพิ่นออกมานี่ ตรงนี้จะก่อให้เกิดแนวคิดใหม่ถ้าทำกายสังขารลำงับมีความสุขมันจะเกิดปีติเมื่อออกมาเอออิ่มในอารมณ์อันนั้นจึงมีถ้อยคำต่อมาว่าปีติปฏิสังเวทีอัสสปัสสสามีติสิกขติ ทำในบทศึกษาสังเกตสังห้อมซ่อมเบิงความปีติความเอิบอิ่มใจ อย่าไปหลงกับมัน ถ้าหลงก็เป็นบ้าย้อนอีกได้ปีตินั่น คนลางคนเดินจงกรมเมิดเมื่อคนเบาตนเบาโต มองหูจักปีติมันเกิดมันท่วม ปีตินี่มันมีลักษณะหลายอย่างตัวเล็กเล็กก็มี รู้สึกตัวเองใหญ่ๆเต็มกดก็มี รู้สึกตัวโยก ห่วยหันใจค่อยๆโยกโยกซอยมันมันนี่ไปกันใหญ่ได้บาดเนี่ย ตัวโยกตัวคอนน้ำตาไหล ตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวที่มันดีที่สุด ตัวเย็นเย็นแผ่ไปแม้ในกระดูกก็เย็นในหัวในขมองเย็น ถ้าเป็นผู้ชายก็เหมือนตอนตนเอง ตัวเย็นเย็นตัวนี้คางสั่นงับตื่นมานี่ก็เหมือน กับไม่เคยนอนเลยจำใส นี่แผ่อย่างนี้ภาวนาอย่างนี้ เป็นไปเพื่อบาทฐานที่จะสูงขึ้นไปสู่วิปัสสนามาทำความรู้จักอันนี้ แต่อีกตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งคือตัวเบาๆนั่งไปนั่งมาเมื่อกายลำงับลงไป ลงไปมีความสุขลำงับจริงๆ ทีนี้พอออกมารู้สึกเบาบางทีออกออกมาก่อนเลย ยังไม่ลงไปสู่ อัปปนาสมาธิ ปีติขึ้นมาท่วมก่อน เบาเหมือนตนเองนี่จะลอยขึ้นไปที่ไหนเอามือคำดินหา อันเบาๆนี่เป็นบ้าผมเป็นของคอยเลยนี่ สมัยอาตมาทำความเพียรเดินจงกรมเดินไปเดินมา เนี่ยพอหนึ่งย่างไปย่างมากุฏิบ่ไกลกันไปเลยเต้นขยงโค้งเค้งขึ้นมาเอ้า คนนี้สิเล่นมวยจีนหรือบ่บาดเนี่ย เต้นขยงโค้งเค้งกันจนเติมย่างมาหาเฮาไป ไปน้ำกันบ่ละวะ ไปใส่แล้วก็หน่อยอ๋อละวะ ไหว จะบอกแปลกเวลาที่มันดีว่าโอ้ยนี่มันรถเด้อคนใหม่ว่าไปน้ำเดือหอบ่เป็นปะ ไฟไว้ไฟไว้ไปขึ้นไปกุฏิโดนเติมดังเล่งเก้งข้างบุ่มหลอด คนหอแนวใดบุญเนี่ยหอจากเครื่องกุฏิลงตาราง หามก็ลงพยาบาลเกือบหัวเขาหมอกบ้าหลุด อันมันเบาๆนี่มันเหมือนจะเหาะได้มันมันลอยตัวไปนั่นตัวนี้จงระวังให้ดี ท่านยังบอกว่าปีติปฏิสังเวทีอัสปสสามีติสิกติในหนังสือที่ เราเอามาสวดกัน มีสติอยู่หายใจออกหายใจเข้ารู้ อยู่พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ ปีติตัวนี้มันจะไปปรุงแต่ง ให้เกิดความสุขอย่างใหญ่หลวงเรียกว่าสุขเวทนา เวทนาตัวนี้จะปรุงต่อไปเป็นตัณหาเอกนะเป็นภวะตัณหาเอกนะ เพราะนั้นเมื่อเรารู้จักปีติอยู่ความสุขก็ซ้อนอยู่ในตัวมันนั้นพอใจเอิบอิ่มบ่อนซ้อนหัวไผ่ ไผ่จะมีเงินเป็น กือล้านก็บ่ได้อ่อนซ้อนเลย ขันไปหอดบ่อ่อนซ้อนเขาดีเขาเหตุบ่ได้คือเฮาดอกคนมาเลย เห็นคนมาเนี่ยก็อยากบอกมืออะไรยังมาใกล้มันจะกวนคอย ตอนนี้ต้องดู ต่อมาก็ดูความสุข ดูความสุขนี่ดูทำไม มันจะคิด มันจะคิดดีเรียกว่ากุศลสังกัปปะ ความคิดมันจะปรุงไปทางดีๆหลังจากความสุขจึงมีคำว่าจิตตสังขารังปฏิสังเวทีรู้พร้อมเฉพาะจิตสังขาร เมื่อตนเองมีความสุขมีความสงบแล้วเนี่ย คิดนะ คิดดี ดีอยากให้พ่อดีอยากให้แม่ดีอยากให้ลูกดีอยากให้ผัวดีอยากให้เมียดีอยากให้พระดีอยากให้เณรดี อยากให้ศาสนาเจริญรุ่งเรืองอยากให้รัฐมนตรีมีศีลมีธรรมอยากไปเทศให้ประธานาธิบดีบิลคลินตันฟังไปผู้ใดเพิ่น เพิ่นปรุงมาใกล้ๆกันอย่างได้บาดนี่ รีบรู้มันเร็วๆรู้ปั๊บมันหยุด มันคิดอีกรู้อีกมันหยุด ตรงนี้เรียกฟันกันเลย เรียกว่าตัดขาดเป็นท่อนเป็นท่อนเหมือนเช็คเมนเช็คเมนเช็คเมนเมื่อรู้เขาจะจำจะเห็นเหมือนเราเอาเอาเอามีดฟันไส้เดือนผู้ใดเคยใส่เบ็ด คือเอาผ้าฟันขี้เดือนเนี่ยโปกขาดทวนขาดทวนขาดทวนความคิดเกิดขึ้นรู้ปั๊บขาดหมด ไม่เป็นเรื่องไม่เป็นราวคิดทั้งวันไม่เป็นเรื่อง อย่างนี้ มันที่หายใจเข้าพอมันคิดหยุดลมหายใจไปด้วยนี่มันคิด ความคิดหยุดหายใจต่อ เรียกว่าจิตตสังขาลังปฏิสังเวทีอัสสะปัสสามีติสิกติ ภิกษุนั้นทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะจิตสังขารอยู่หายใจออกรู้พร้อมจิตสังขารอยู่หายใจเข้า หายใจออกไปแล้วมันคิดหยุดรู้มัน หยุดแม้กระทั่งลม ความคิดหยุดหายใจต่อ มันคิดอีกจะเข้าหยุดรู้มันซะก่อน ถ้าทำอย่างนี้ติดต่อกันประมาณอาทิตย์หนึ่งความคิดโผล่ไม่ได้ ความคิดก็ดับลงเกิดเป็นความรำงับเรียกว่าจิตตสังขารังปัสสัมภยังจิตตสังขารัง ยังจิตสังขารให้รำงับ มาถึงตรงนี้เดินทางมาครึ่งหนึ่ง จะรู้สึกตนเองว่าโง่ เมื่อจิตสังขารรำงับแล้วบ่คิดได้บาดนี่ ไม่คิดอะไรเลยนั่งอยู่ทั้งวันโง่ แต่ฉลาดที่สุด เอาหนังสือมาให้อ่านนี่ไม่อ่านเลยโยนทิ้ง อ่านไม่ได้ ถ้ามาถึงตอนนี้จับหนังสือมาดูนี่หัวขมองล็อกเป๊ะ เย็นจะเยียบอยู่นี่ตัวหนังสือลาย ไม่อ่านไปเลยอนาคตไม่ไปอดีตไม่ไปจะอยู่เฉยระงับไปหมดเลยจิตสังขาร สัญญาก็สลัดทิ้ง อัตถิอิมัสสะสัญญาคตัสสะอุตริงนิสรนันติ มีอยู่นะที่จิตนี้จะสลัดสังขารอันเป็น สลัดสัญญาอันเป็นที่ตั้งแห่งสังขารทุกอย่างสูงออกไปมีอยู่ ไปถึงตรงนั้นลืมหลังลืมหน้าเลยอยู่แต่กับปัจจุบันหนังสือก็ไม่อ่านอ่านไม่ได้ ถ้าไปสอบ เตรียมตัวตกไว้เลยตั้งแต่ยังไม่สอบ ลืมข้างหอนนโมผมเอาขอขาวมาหอดนี่ แต่ว่าปัจจุบันนี้จะรู้ทุกขณะจิตที่มันเคลื่อนไหว ถ้ามาถึงตรงนี้มันก็เพลินไม่ค่อยอยากจะสนใจใครนะ กินข้าวก็พอดีนอนก็พอดีมันเกิดความพอดีของมันไปหมด นั่งอยู่เหมือนนั่งเล่นเดี๋ยวเดียวค่ำแล้ว ความเจ็บความปวดทางกายไม่ไม่มีความรู้สึก เหตุการณ์ที่ผ่านมาเมื่อเช้าวันนี้มาถึงตอนบ่ายนี่เหมือนยี่สิบปี มันไม่เอามาคิดอะไร มันเป็นมันเอง บางทีมันก็อยู่นานเป็นเดือน มีแต่เย็นอยู่ในขมองแล้วก็เฉย แต่อย่าลืมนะไม่ใช่กิเลสตายหมดนะ จิตสังขารมันระงับเฉยๆนะ แต่มันขึ้นมาอีกวันนี้เจ้าจะเอามันดูบ่อีพ่อใหญ่ วันนี้ได้ผู้ลงคนบนบอกมันเป็นพระอรหันต์น้อยคนเด็ดนี่ ยังยังอีกไกลแต่มันสลบลงไปเสามีแหง แต่เบิ่งว่ามันสิบายหัวเจ้าอีกปานนี่ มาข้างหลังมาในขี่คอปั๊บมากอกเทิกหัวไปพร้อมมันนี่เอาบ่อยู่ได้ เพราะนั้นจึงต้องรู้เข้าไปในตัวจิต หมวดต่อไปจะว่าจิตตปฏิสังเวทีเรายังไม่สวดมือเศร้าสักวัน วันนี้ล่วงเลยมานานแล้วเนี่ยขอใช้นี่หน่อย ตอบปัญหานิดหนึ่งก็จะจบลงมันมันดึกแล้วหวังว่าท่านทั้งหลายพอจะจับเขาโครงเป็น structure เป็นโครงสร้างได้ กล่าวนมัสการท่านอาจารย์ ผู้เป็นดวงประทีปของปวงชนกับผมมีความข้องใจในเรื่องสมาธิ จึงอยากจะเรียนถามท่านอาจารย์ดังนี้ เมื่อผมบวชพรรษาสองกับผมได้นั่งสมาธิจนได้จิตเป็นเอก ผมทำอยู่ประมาณสองสามครั้งช่วงนั้นมีความสุขมากแน่นอน ถ้าจิตเป็นเอกแล้วมันจะรู้เองว่ามีความสุขอย่างมากแต่มันหายเป็นนะ ใหม่ๆนี่แหละจะพบง่ายถ้ายังไม่เคยทำ เพราะมันไม่ได้ตั้งใจไว้ก่อนแต่ถ้าเห็นแล้วมันหายนี่ยากยากที่มันจะคืนมาเพราะมันไปรอคอยซะก่อน ผมทำอยู่ได้ประมาณสองสามครั้งช่วงนั้นมีความสุขมาก ต่อจากนั้นผมได้คลุกคลีอยู่กับการสร้างกุฏิ ไปเลยทีนี้ เมื่อกี้เราบอกแล้วว่าอัปโทโหติอัปกิจโจ มีกิจน้อยมีธุระน้อยนั่นคือ factor ของมันถ้ามันพบอันนี้แล้วรีบเร่งเลย ทำไปก่อนอันอื่นเอาไว้กิจอันนี้ยิ่งกว่ากิจอย่างอื่น ต่อจากนั้นผมคลุกคลีอยู่กับการสร้างกุฏิจากนั้นสมาธิแบบที่เคยทำนั้นมันทำไม่ได้อีกเหมือนเดิม ผมพยายามทำอยู่อีกประมาณสี่ปี แต่ก็ไม่พบสมาธิแบบนั้นอีกเลยอยากทราบว่ากับผมจะทำอย่างไร ขอท่านพระอาจารย์ช่วยให้แสงสว่างแก่ผมด้วย ขออนุโมทนานี่นี่มันมีอยู่นะ มีคนรู้มีคนเห็นเอกาทิภาโวเอกาทิภาวาคโต จิตไปสู่ภาวะอันเอกอันเดียวเนี่ยแต่มันก็หายได้มันเป็นกุปธรรม ไม่เป็นไรไม่ได้ซื้อเป็นของสาธารณะ ทุกคนสามารถค้นพบค้นเห็นเข้าถึงได้เป็นวิหารธรรม เมื่อใดเรายังอยากให้มันเป็นอยู่มันยังไม่เป็น ทำไปอย่างนี้แหละดูลมหายใจไปดังกล่าวมาเนี่ย จนมันลืมอยากเป็นนะ มันจะมีอยู่สมัยหนึ่งที่มันลืมความอยากอยากให้มันเป็นนะ เดี๋ยวมันจะเป็นเองโดยเราไม่รู้สึกตัวทีหลังก็จะรู้จะจำทางมันได้อันนี้มันเป็นครั้งแรกสองครั้งสามครั้งเนี่ยไม่สังเกตจำไม่ได้ตอนนี้มันมาติดอยู่ตรงที่อยากให้มันเป็น คือกันกับอย่างนอนหลับนะ แค่อยากหลับแค่บ่หลับ บ่อยากหลับเด้สิอ่านหนังสือไปสอบบัน เอาจักตีหนึ่งจังหลับบันบ้านพอสามทุ่ม หนังสือหล่นจะเอิกแหละครับมันนอนอ่านก็ได้หอดบ่บอกเขาสำรับคนเด้อมันก็บอกว่า สมาธินี่ก็เหมือนกันถ้าเรายังอยากอยู่มันก็ยังไม่เป็นแต่พยายามอยู่ไม่หยุดหย่อนอีกต่อไปความอยากจะจางลง และสิ่งนี้ก็จะปรากฏขึ้น